มันไปขวา
ก้าวหน่อย สู้ได้อยู่
มันหลบขวา งัดขวารอไม่ได้เหรอ รู้อยู่มันเช็คทางเดียวอ่ะ
มันไปทางขวานั่นแหละ
งัดเลย
งัด เย้ เย้ ว้าว ว้าว เย้
มาเช็คแรงหน่อยเดียว
ไป เย้ ไม่โดน ไม่โดน อย่ามั่ว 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 โอ้
โดนแต้มมันขึ้น
แหม เล่นท่าหน่อย โวยวายเอาแต้ม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
เข้า ถีบดักหน่อย ก้าวเอ้ย มันทวิตอย่าง
ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า
ไม่ได้ ไม่ได้
เราขอครับ นี่เราขอ ไม่ได้ มันไม่ได้แบก มันไม่ได้แบก
ไม่ได้แบก
มันไม่ได้แบก ลบ 2 แต้ม
ลบ 2
ลบ 2 มันไม่ได้ ลบ 2
ลบแต้ม
ลบแต้ม ลบแต้ม มันไม่ได้
มั่ว มั่ว มั่ว
ประท้วงนะครับ ประท้วงว่าเขาไม่ได้แบ็ค เอ้า แบ็คเหรอ
โอ้ ได้เหรอ
ก้าวสู้ ก้าว
ดักขวาเลย
ก้าวสู้ เอาเลย ก้าว ก้าว หัวเนี่ย หัวเนี่ยนะ
ดี ใช้พลัง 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 ใช้พลัง
MNK ขอนแก่น
เขามาแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย ใช้พลัง ใช้พลัง ใช้พลัง
ดันเตะเลย
ใช้พลัง ใช้พลัง
สู้ลูกก้าว
ไม่ต้องยก ไม่ต้องยก ใช้พลัง
ก้าวดู หัวเลย
หวดมันเลย หวดมัน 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 เด้ เอ้ย หวดมัน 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 เออ